สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาเซตคำตอบของสมการและอสมการจำนวนเชิงซ้อนที่เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะใช้การวาดกราฟเป็นการอธิบายเป็นส่วนใหญ่ เริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยเราหยิบเจ้าสมการ absolute z เท่ากับ root 3มาวาด เราจะได้เป็นวงกลมที่มีรัศมี root 3หน่วย จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเลข root 3ครับไปเป็น 1 หน่วย เราก็จะได้เป็นวงกลมที่มีขนาดรัศมีแค่ 1 หน่วย จุดศูนย์กลางอยู่ที่เดิมนะครับ 0 0 ลองเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ วงกลมเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมรูปเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามันเอาพื้นที่ข้างในด้วย ไม่เอาน้อยกว่าเท่ากับแล้วเอาเป็นน้อยกว่าเฉยๆ เราจะได้เป็นเส้นปะอยู่นะครับ ทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจาก absolute z ไปเป็น absolute z ลบ i แปลว่าเรากำลังดันกราฟของเราเนี่ยขึ้นไป 1 หน่วย พอเราได้ออกมาแบบนี้ครับ เราก็จะรู้กราฟของอสมการแล้วก็สมการที่โจทย์พูดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เอากราฟทั้งสองครับมาวางซ้อนทับกัน เราก็จะได้ส่วนที่มัน intersect กัน ไอ้เจ้าส่วนที่ intersect กันนะครับ ก็คือเซตคำตอบของอสมการ เรารู้อะไรของมันบ้าง ที่แน่ ๆ เลยคือส่วนโค้งสีแดงมันเป็นส่วนของเส้นรอบวงของวงกลมที่มีรัศมี root 3หน่วย นั่นแปลว่าเซตคำตอบของเราครับมีขนาดเป็น root 3หน่วยแน่นอน ปัญหามันอยู่อย่างเดียวคือ เราไม่รู้ว่ามันกางทำมุมขึ้นไปเท่าไหร่เนาะเพื่อที่จะตอบคำถามนั้นครับ เราขอวาดรูปสามเหลี่ยมแนบในวงกลมรูปเล็ก รูปมันเล็กไปนิดนึงนะครับ ขอขยายหน่อยหนึ่งพอเราขยายแล้วเนี่ยเราจะเริ่มจากจุดศูนย์กลางของวงกลมรูปเล็กนะครับ เจ้าจุดศูนย์กลางเนี้ยมันก็เป็นจุด centroid ของรูปสามเหลี่ยมด้วยเช่นกันเนาะ เราวัดจากจุดศูนย์กลางนะครับไปยังจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม มันต้องเท่ากับรัศมีแน่ๆเลย ก็ได้ 1 หน่วยนะครับ ทีเนี้ยเจ้า centroid เนี่ยมันทำให้ระยะจากส่วนที่วัดไปยังจุดยอดเป็น 2 เท่าของระยะที่วัดไปยังฐาน นั่นแปลว่าระยะข้างบนเนี่ยเหลือแค่ 0.5 เท่านั้นเอง แล้วเปลี่ยนมุมมองนิดนึงครับจากไอ้เส้น 1 หน่วยเนี่ยเราหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแปลว่าเราจะได้รูปสามเหลี่ยมเล็ก ๆ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยมันมีด้าน 2 ด้าน แปลว่าเรารู้มุมครับ กลับมาที่รูปเดิมนะครับ เรารู้ว่าอันนี้มันเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะ แปลว่ามุมที่เส้นรอบวงนะครับก็จะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยฐานโค้งเดียวกัน แปลว่ามันก็จะเหลือแค่ 30 ตีเส้นแนวนอนนะครับ มุมนี้ก็เป็น 60 กลับมาที่รูป original ของเราครับ เราได้คำตอบแล้วเนาะว่ามุมตรงนี้กาง 60 องศา อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน นั่นแปลว่าเซตคำตอบของเราก็จะเป็น root 3 cis theta เมื่อเซตาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ 60 ถึง 120 องศา ถ้าทำเป็นเรเดียนก็ได้พายส่วน 3 ถึง2พายส่วน 3 ใครมีคำถามของการเฉลยข้อนี้พิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์นิดนึงนะครับ สวัสดีครับ